<laughs> ตายสองตายสอง โดนนัดหนึ่งตายแล้วปะวะไหนวะ ตายตายตายโดนกูไอ้โง่
มาแล้วว่าตามล่าวะ
เอาไปออกมา หายดิ
มันออกไปแล้วปะ
<laughs> อย่ามาเล่นกับพี่พี่ไม่ชอบ
หัวตัด หัวตัดหัวตัด เอา
โดน ไง
ใช่เหรอวะ มาแล้วบนหลังคาไอ้เต้นเสียงมึงไม่ฟังเหี้ยเลย ไอ้
ไงอะกลัวกูหมดอะ
ไม่ตาย
โดนหมดอะ
แม็กก็หมดอ่ะ เติมว่ะ โอ้ยอุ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 ้ยอันนี้ของจริงกว่าอันนี้ของจริงกว่านะ อะไรอ่ะ ดึงไอ้เหี้ยพอไม่ไหวก็เรียกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรนี่ เหลือจะเชื่อ
<laughs> มาขึ้นมาก่อนในนม
เอากูมาทรมานอีก
<laughs> มียาบ้างฮิวให้กูหน่อยดิ
อ๋อ
<laughs> เป็นสังกะสี
มีดอกเดียวดอกเดียวกูยิงไปแล้วดอก ยิงมาดอกเดียวเนี่ย
ตาย มันมีโซบอสอะ
เป็น ข้างหน้าข้างหน้าเห็นไหม
ฮะ
ข้างหน้าข้างหน้านี่
เดี๋ยววิ่งเข้าบ้านก่อน ตอนรับกูอย่างดีอะไอ้เหี้ยซ้ายมือ โอ้ยตัวเอาตัวยิงกูโดนยิงตายแล้ว เฮ้ย ญาติฮิว มาดิ
ตายตายตาย เต้นเต้นเพื่อนมา
มาดิโดนนัดหนึ่ง อุ้ยตายหมดตายหมดตายหมด
เต้น ตายสองตายสอง
ตายหมดตายหมด ไอ้เหี้ยเราเอาเรื่องเหรอ
มึงใช้คำว่าเราเหรอ กูเก็บไม่ได้เว้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ มึงสแกนดิ
เฮ้ยมีก็ทางนี้มีทางนี้มี
เต้นมีคนมาแล้ว
มันทำไม่เกียรติ
หลังเราอ่ะ มึงเดินย่ำโคลนอยู่วะ
ห ลังนี้เลยหลังนี้เลยมึงเข้ามาดิ
เอ้ยกูมาแล้วเนี่ยกูมาแล้วเนี่ย
ย่องย่อง
ข้างหน้ากูไอ้ต้า
โอ้ยอยู่
ตาย
เอา
กูยิงโดนไปนัดหนึ่งไง
เพื่อนมันระวังระวัง
ปั๊มเข็มก่อน เฮ้ยนอกบ้าน
เดี๋ยวกูเดินไปเปิดประตูก่อน
นี่จึ๊กโอ้สมาร์ทหนึ่งหรอ
เจอนัดหนึ่งโดน
อยู่ไหนอยู่ไหน
หน้าบ้าน ไปไหนมึงไป
มันจะขนาดนั้นวะ
เที่ยมึงโรคจิตจังอ่ะ
<laughs> เดินกู
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยมันเอาแมลงมาเล่นอยู่เนี่ย
ไปออก
มันเอาแมลงมาส่องเราแล้ว
วิ่งออกเลยใกล้ๆไม่มี ยิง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 
เฮ้ยมันยิงแม่นดีวะ
วิ่ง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 
เฮ้ยมาแล้วไอ้ต้า
เอาตายแล้วหมดเลยเหรอวะเหี้ยอะไรวะ
ตาย อย่ามาวัดกับพวกกูไอ้เหี้ย กูรู้ศพมันดีปะ
อยากมึงอยากเอาอะไรวะ
เฮ้ยมีคนอีกมีคนอีก หลังบ้านมี
เจอแล้วอยู่บนอยู่บนชั้นสองชั้นสองตรงที่กู mark เลย เห็นรูนั่นปะ
แดก กูโดนยิงว่ะ เฮ้ย โดนโอ้โหโดนคนละนัดว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยข้างล่างอยู่ข้างล่างนี่นี่ไอ้ตัวเนี้ยยิงกูไม่ใช่สีเขียวนี่ว่ะสีขาวเอานี่สองสามตัวเลยว่ะ
โอ้สามตีใหญ่ตีใหญ่
ไอ้สัสเลย เล็งหัวมันแล้วก็ วิ่งเลยเฮ้ยได้หัวปะ
เออ ตายก็ช่างแม่งอะ หาวะหาวะ หาวะ
มันจะไปชุบเพื่อนนะมันจะย่องไปชุบเพื่อนนั่นไงตัวนั้นนะชุบไหมไม่ชุบเฮ้ยยัดเลย
ไม่ได้ไม่ได้กูต้องหัวเท่านั้น
ยัดหัวมันไง มันจะวิ่งมาเป็นเส้นตรงเลยเนี่ย
ไม่เดี๋ยว
เฮ้ย มันจะไปชุบเพื่อนแล้วนะ เล่นดีเว้ย ทีนี้วิ่งอยู่รอบเลย
อุ้ยไอเซนเกมค้าง
อะไรอ่ะ
เอ้าหลุดเลย
เอากูหลุดด้วย
เอ้า โปเหรอโปเตะออกเหรอ